ข้อถัดไปค่ะเราพยายามปฏิบัติอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะในชีวิตประจำวันยิ่งในเวลาทำงานเรามีสมาธิงานที่กำลังทำมากๆแต่พอเราเห็นความโกรธของเราชัดมากกว่ามันเกิดขึ้นเราก็ไม่สามารถหยุดตัวโกรธได้ ทำไมปฏิบัติแล้วเราถึงยังโกรธอยู่เรารู้ว่ามาจากอัตตาเราแต่ถ้าจะให้เราไม่โกรธด้วยการหมดอัตตามันยากเกินไป คือว่า เราอย่าไปคิดค่ะว่าทำไมปฏิบัติแล้วเราถึงยังโกรธอยู่คือ กิเลสเนี่ยมันมี3อย่างอย่างที่ ตัวใหญ่ที่สุดหยาบที่สุดเนี่ยคือโลภโกรธหลงนะคะ และถ้าเราไม่โลภโกรธหลงเนี่ยเราก็จะมีนิวรณ์คือใจมันฟุ้งซ่านทำให้แทนที่ใจเราจะสงบนิ่งแล้วก็อะไรผ่านเข้ามาเนี่ยเราก็รับรู้ข้อมูลมันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยการที่เราตอบไม่ถูกต้องหรือทำการบ้านผิดเนี่ยเพราะข้อมูลมันไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ถูกต้องเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นเราถึงต้องปฏิบัติอยู่เรื่อยๆแล้วก็ที่เราบอกว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ยถึงทำยังไงยังไงงาน เราก็มีสมาธิอยู่ เราก็ยังโกรธได้ก็เรายัง มีทั้งโลภโกรธหลงอยู่ในใจเราอะแล้วบางที เราเป็นเจ้านายอธิบายให้ลูกน้องฟังแล้วเขาไม่เข้าใจ เราก็โกรธ ถึงเรามาปฏิบัติแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่เป็นพระอนาคามีเราก็ยังมีความโกรธอยู่นะคะแต่ทีนี้ถ้าเราฝึกสติอยู่เรื่อยๆเนี่ย โกรธขึ้นมาก็จริงแต่เราจะไม่เสวยอารมณ์โกรธนั้นเพราะว่าสติมันจะ คล้ายๆกับว่า โกรธขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเอาสติจ่อกระใจให้แน่นจนกระทั่งไอ้ความโกรธเนี่ยมันก็จะครอบครองใจเราไม่ได้กระเด็นออกไป ถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆๆๆอีกหน่อยความโกรธเนี่ยมันก็จะเข้ามาแทรกใจไม่ได้เพราะพอเราเริ่มต้นที่จะโกรธขึ้นมาเนี่ย สติมันรู้ละเพราะลมหายใจเราจะเปลี่ยนคุณภาพถ้าเราคอยจ่อว่าโอ๊ยลมหายใจเปลี่ยนคุณภาพอารมณ์ให้กลับมาละเอียดอย่างเดิมพอลมมันละเอียดอย่างเดิมอีกโกรธมันก็อยู่ไม่ได้เพราะตอนนี้ หน้าที่ของเราคือดูลมของเราให้คงเส้นคงวาอยู่แค่นี้ใจทำหน้าที่ได้ทีละอย่างเพราะฉะนั้นไอ้โกรธนี้มันจะอยู่ไม่ได้ถ้าอยู่ลมหายใจเราก็ต้องไม่กลับมาเป็นปกติมันก็ยังจะต้องลุ่มลุ่มดอนดอนอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราถึงได้แปลกใจครูบาอาจารย์บอกว่า ใจมันทำหน้าที่ได้ทีละอย่างแต่เวลาเราปฏิบัติเนี่ยให้เห็นทั้งกายทั้งใจนะก็เพราะมันไปด้วยกันไงคะ เราจะมองใจเราที่โกรธหรือโลภ มันเห็นไม่ทันหรอกค่ะถ้าเผื่อไปมัวแต่มองมันนะ กระจุยหมดละ งานที่จะต้องทำในชีวิตประจำวันทำไม่ได้แล้วเพราะไอ้โกรธหรือโลภนี่มันครอบครองใจจนกระทั่งหมดไปเป็นทั้งวันแล้ว แต่ทีนี้ถ้าเผื่อเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยค่ะเราก็พอลมเปลี่ยนคุณภาพปุ๊บไม่ต้องไปมันโลภหรือมันโกรธพอลมเปลี่ยนคุณภาพปุ๊บเนี่ยเราวางงานที่ทำเลยแล้วก็มาจดจ่ออยู่กับลมหายใจแล้วก็ให้รู้ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จน ใจที่มันกำลังจะถูกกิเลสง่าไปเนี่ยมันกลับมาอยู่กับลมได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็กลายเป็นลมละเอียดอย่างที่เคยเป็น คราวนี้เราก็วางมันได้แต่รีบมาทำงานต่อไม่ให้กิเลสมันกลับมางาบเราไปอีกถ้าเราทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยค่ะเราก็จะดีขึ้นแต่พอเวลามันโกรธขึ้นมาเนี่ยเราเพราะความที่เราเคยนิ่งสงบแต่ก่อนนั้นเรา อยู่กลางแดดมันก็มีทั้งร้อนแต่บางทีร้อนเมื่อกี้เนี่ยพอลมพัดมามันก็รู้สึกเย็นสบายใช่ไหมคะเราเคยอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้เนี่ย ทีนี้ความที่พอเรามาปฏิบัติเนี่ย เราอยู่กับลมหายใจเรามีสติดีอยู่กับงานการที่เราทำโกรธมันก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงมันก็เหมือน ที่เราอยู่กลางแดดอย่างแต่ก่อนเนี่ยมันมีเงาต้นไม้มาบังและต้นไม้เนี่ยนอกจากมันจะบังเฉยๆแล้วเนี่ยเวลาที่มัน ดูดอาหาร ดูดน้ำจากรากขึ้นไปแล้วไปสันดาปกับไอ้ อากาศที่อยู่รอบตัวมันใช้คาร์บอนไดออกไซด์แล้วมันก็คายออกซิเจนออกมาแล้วมันก็คายไอน้ำออกมาด้วยเราก็จะรู้สึกว่าการที่มีร่มไม้เนี่ยมันไม่ได้บังแดดเฉยๆมันยังให้ละอองน้ำเล็กๆๆๆออกมาทำให้อากาศมันชุ่มแล้วก็มันก็มี ร่มเงาแล้วมันก็มีไอน้ำด้วยมันก็ทั้งชุ่มทั้งเย็นทั้งสบายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เหมือนเราแต่ก่อนนั้นเราอยู่กลางแดดจ้าเลย พอโกรธขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันเท่าไหร่แต่ตอนนี้เรามีร่มเงาเรามีละอองน้ำเรามีอะไรต่ออะไรพอโกรธทิ้งเราเลยรู้สึกว่าทำไมเราถึงได้โกรธมากกว่าที่เคยโกรธแล้ว ถ้าเผื่อเราจะต้องคอยจนหมดอัตตาแล้วเราถึงจะไม่โกรธเนี่ยมันก็แย่แต่ตอนนี้เนี่ยค่ะสังเกตสิคะเรารู้สึกว่าเราโกรธมากขึ้นก็จริงแต่แต่ก่อนโกรธแล้วเนี่ยบางทีมันอยู่เป็นอาทิตย์มันอยู่เป็นเดือนแต่เดี๋ยวนี้บางทีมันโกรธมากอย่างเงี้ยแต่พอเราค่อยๆมาอยู่กับลมหายใจ บางทีมันตัดได้เลยไม่ต้องไปเดินจงกรมแล้วนั่งสมาธิตอนหลังจากสวดมนต์ไหว้พระเสร็จเพื่อจะพิจารณาว่าวันนี้เราโกรธเรื่องอะไรทำไมถึงโกรธ มันจะดับไปเลยมันจะดับไปถึงมันจะแรงก็จริงแต่พอเรากำหนดได้เนี่ยมันจะ เด็ดขาด มันดับไปเลยได้ในเวลาเร็วกว่าเดิมเยอะมากเลยค่ะ บางทีเนี่ยรู้สึกโอ้โหมันโกรธมันจะทะลุฟ้าไปเลยแต่พอเราเอาสติ จ้องดูมันแล้วเราก็พยายามที่จะอยู่กับลมหายใจได้ บางทีมันขาดไปเลยหรือถ้าไม่ขาดไปเลยพอเราทำงานการเสร็จอะไรอะไรสวดมนต์ไหว้พระก่อนจะนอนแล้วเรามาเดินจงกรมพินิจพิจารณาเนี่ย เราก็จะเห็นเหตุผลว่า ประเดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณาประเดี๋ยวเดี๋ยวมันดับไปเลยมันไม่ได้อยู่เป็นวันเป็นคืนอย่างแต่ก่อนค่ะ เหมือนแต่ก่อนนั้นเนี่ยเราไม่มีห้องแอร์อยู่พอตอนนี้เรามีห้องแอร์อยู่แล้ว พอมันร้อนขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราก็เลยรู้สึกร้อนมากมากมากกว่าแต่ก่อน นี่ก็เหมือนกันเราก็เลยเข้าใจว่าโกรธที่มันยังเหลือซากอยู่เนี่ยมันทำไมมันถึงดุร้ายกว่าเดิมที่จริงไม่ใช่ เพราะมันอาจจะ ใจเราที่มันเคย ไม่เคยโกรธมานานมันเย็นสบายพอโกรธเนี่ยมันก็ถึงได้โอ้โหทำไมมันร้อนฉ่างั้นแต่เวลามันดับมันดับได้เร็วกว่าเดิมซึ่งแต่เดิม มันกว่าจะถอยนี่บางทีมันอาจจะโกรธอยู่เป็นเดือนเลยเดี๋ยวนี้ โกรธเป็นวันหรือโกรธเป็นชั่วโมงบางทีเก่งมากพอเห็นปุ๊บเนี่ยมันสับขาดได้เลยไม่ต้องไปคิดตอนที่ ก่อนจะนอนแล้วต้องมาพิจารณานะคะ มันเราใจเราเคยว่างเคยสงบเคยเย็นสบายซะนานเพราะฉะนั้นพอมันโกรธขึ้นมาซึ่ง จริงๆมันไม่ได้มีฤทธิ์เท่าเดิมเพราะมันถูกหักแข้งหักขาไปเยอะแล้ว แต่เราจะตกใจที่ตายจริงทำไมเรายังโกรธอยู่อีกอะแต่ถ้าเราดูดีๆเนี่ยค่ะมันก็หายไปเร็วมากและอีกหน่อยบางทีพอรู้ตัวว่าโกรธปุ๊บเนี่ยมันแท้งไปเลย ไม่ต้องคอยให้หมดอัตตาซะก่อนละค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะว่าตายเราปฏิบัติแล้วมันยังไม่ดีมันดีค่ะมันดี